สวัสดีครับ พบกับช่องส่องพระบ้านตามตำรา อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็กดแจ้งเตือนให้กับช่องส่องพระบ้านตามตำรานะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปรับชมคลิปพระเครื่องนะครับ ทั้งพระสมเด็จวัดระฆัง พระสมเด็จบางขุนพรหม สมเด็จปิลัน พระกุนะครับ พระเบญจภาคี เนื้อชิน เนื้อเงินนะครับ แล้วก็พระเครื่องยอดนิยมนะครับ สำหรับการจัดทำคลิปนะครับ ทางช่องก็ต้องการให้เป็นแหล่งความรู้นะครับ เพื่อที่เราจะได้มาศึกษาประวัติการจัดสร้างการส่องวิธีดูความแท้ของพระนะครับ โดยที่ไม่ได้หวังผลกำไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผม วันนี้นะครับก็ขออาราธนานะครับผม พระชินราชใบเสมานะครับ อันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับ กูวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ต้องบอกงี้ว่า จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมเป็นแหล่งพระกุนะครับ แหล่งพระกุที่ มีชื่อเสียงนะครับ ทั้งพระนางพญานะฮะก่อนหน้านี้ก็ทางช่องได้ทำคลิปลงไปแล้วนะฮะนางพญาวัดใหญ่ พระท่ามะปาง พระอัฏฐารสนะครับ พระชินสีอ่าพระชินสีก็มีนะครับ พระพุทธชินราชใบเสมานะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ นี่นะครับ สำหรับพระชินราชใบเสมาเนี่ยฮะแตกกูเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เมื่อคราวที่รัชกาลที่ห้า เสด็จมาเมืองพิษณุโลกนะครับ ก็มีชาวบ้านเนี่ยนะครับ ได้ถวายนะพระชินราชใบเสมาท่านก็รับมาแล้วก็แจกให้กับพระสงฆ์นิกรนะครับ แจกให้กับข้าราชบริพารที่ตามเสด็จ นะครับผม นี่นะครับ เรามาดูรายละเอียดองค์นี้นะฮะ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ ต้องบอกว่าธรรมชาติความเก่านี่มาเต็ม มาเต็มนะครับเนี่ยนะฮะ อันดับแรกนะครับผมเวลาที่ ท่านได้พระมาหรือว่าจะ พิจารณา เนื้อหาของพระนะครับผมเนี่ยนะครับ ท่านดูความเก่า นะครับ ดูความเก่าองค์พระ นะครับ เนี่ยนะครับ ดูความเก่าดูการเปลี่ยนแปลง แล้วค่อยส่องรายละเอียดดูเนื้อพระนะครับผม แล้วค่อยดูพุทธศิลป์พระ นะครับนี่นะฮะ นี่นะครับผม เนื้อพระนะครับผม เนี่ยนะครับ ลักษณะพระนี่จะแตกเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับเนี่ยนะฮะเป็นเกล็ดเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะครับเนี่ยนะฮะ ดูนะครับ นอกจากเป็นชั้นแล้วมีไข นะครับไข่ขาว ปกคลุมองค์พระ นะครับว่าเป็นพระกุ นะครับ เนี่ย ผมหวีนะครับทรงผมขององค์พระพระเกศนะครับเป็นเปลวเพลิง เนี่ยนะฮะเป็นจุกขึ้นไปนะครับผมบริเวณนี้จะเป็นจุกขึ้นไปนะครับเนี่ยนะครับ ดูซุ้มนะครับ ซุ้ม เส้นสายลายซุ้มนะครับ ก็ยังยังพอเห็นนะครับ พระแท้นะครับพระแท้ผ่านอายุหลายร้อยปีเนี่ยจะไม่เรียบตึงนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยบริเวณแขนเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าองค์นี้เนี่ย กดติดพิมพ์นะครับ ค่อนข้างลึกเนี่ยเห็นกำไลแขนขององค์พระ นะครับบริเวณนี้นะครับผม เนี่ยนะ บริเวณนี้นะครับผมเป็นลักษณะเหมือนกำไลแขนนะครับ วงกล้องให้ดูนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยลักษณะเหมือนกำไลแขนนะครับ เนี่ย เห็นนิ้วชัดเจนนะครับองค์นี้นะครับผม เนี่ยนะครับ กดพิมพ์ได้คมชัดลึกนะครับ แต่ว่าพระบรรจุกูในพระเก่านะครับ เนี่ย เป็นเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเลยนะครับเนื้อพระ แบบนี้เขาเรียกเกล็ดกระดี่นะครับ เกล็ดกระดี่เหมือนเกล็ดปลากระดี่นะ นะ แบบนี้เนื้อเกล็ดกระดี่ นะครับแท้แน่นอน เนี่ยดูคราบไข ขึ้น ปกคลุมองค์พระอันนี้ไม่ได้ถูกล้างนะพระไม่ได้ล้างนะครับ เนี่ยด้านหลังเนี่ย แบบนี้เขาเรียกว่าหลังลายผ้านะครับ หลังลายผ้าเวลาที่เท เทเนื้อมวลสารลงนะครับเขาก็จะเอา ผ้ากดนะครับกดเพื่อให้ติดพิมพ์ขึ้นมาได้ ชัดเจนนะครับเนี่ยนะฮะสังเกตพิมพ์นะครับสังเกต ติดพิมพ์ได้ชัดเจนถึงแม้ว่าพระจะผ่านอายุมาหลายร้อยปีนะครับ ติดพิมพ์ได้ชัดเจนมาก นะครับองค์นี้ เนี่ยเนื้อหามวลสารเนี่ยบอกว่าเนื้อเป็นเกล็ดกระดี่ นะครับ แบบนี้เรียกว่าเนื้อเกล็ดกระดี่ นะ ด้านหลังนะครับผมเนี่ยคราบไขมาเต็มเลยนะครับ ครับไข่ขาวนะครับ อยู่ซอกซอนตาม ร่องตามหลืบ นะครับ ตามหลืบลายผ้า เนี่ย ถ้าสังเกตนะครับ หยิบพระชินราชในบ้านท่านนะมาดูนะครับมาส่องดู ไอ้เงาเงาเรียบๆตึงๆเนี่ย ไม่ถึงนะครับ ไม่ใช่นะฮะ เนี่ยนะครับเห็น เห็นขาเห็นปลายเท้าองค์พระซ้อนขึ้นมานะครับ เนี่ยนะครับ สวยงามนะครับเนี่ย มืออีกด้านหนึ่งเนี่ยเห็นยังเห็นข้อกำไลนะครับขององค์พระ นะฮะ โอเคนะครับผม อันนี้คือเราส่องดูเนื้อดูรายละเอียดนะครับทีนี้จุดสังเกตนะครับ ต้องบอกว่าพระชินราชใบเสมาเนี่ย เป็นพระเนื้อชินเงินนะครับ เพราะงั้น พระเนื้อชินเงินเนี่ย ลักษณะการเปลี่ยนแปลงเมื่อผ่านอายุหลายร้อยปีเนี่ยครับ จะเกิดเป็นสนิมตีนกาครับก็คือเป็นสีดำ นะครับท่านจะสังเกตในพระ มเหสวนนะครับ ซึ่งทางช่องก็มีพระมเหสวนถ้ามีโอกาสเราจะเอามาให้ท่านได้รับชมนะครับสำหรับพระมเหสวนสุพรรณบุรีนะครับ เนี่ยนะครับ เนื้อแก่เงินนะครับจะเป็นสนิมตีนกาคือออกสีดำนะครับเป็นเกล็ดแบบนี้ นะครับผมถ้าเนื้อแก่ทองนะครับ จะเป็นสนิมแดง สนิมสนิมสีค่อนข้างแดงนะครับสีสีออกเหมือนน้ำตาลน้ำตาลหน่อย นะครับ ถ้าเนื้อแก่ทองแดงนะครับ จะเป็นสนิมเขียวนะครับเขียวๆอมฟ้าหน่อย นะครับผม ทีนี้ถ้า เนื้อแก่ตะกั่วอ่าอีกแบบหนึ่งเนื้อแก่ตะกั่วจะเป็นสนิมแดง เราจะเห็นใน พระร่วงรางปืนนะครับพระร่วงรางปืนเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับในพระท่ากระดานนะครับอย่างในช่องเราก็มีพระท่ากระดานนะฮะเข้าไปดูได้ นะครับพระท่ากระดานก็จะ เป็นพระที่ทำจากตะกั่วนมนะครับของเมืองกาญจนบุรีอยู่วัดศรีสวัสดิ์นะครับ ตะกั่วนมนี่ก็จะ เมื่อผ่านกาลเวลานะฮะก็จะเป็น ขึ้นขึ้นทั้งไข่ไข่ขาวแล้วก็สนิมแดงนะครับเป็นเอกลักษณ์ของ เนื้อโลหะวัตถุนะครับสำหรับองค์นี้ เป็นพระชินเงิน นะครับพระเนื้อแก่เงิน นะครับแก่เงินเพราะฉะนั้น นะครับเนื้อแก่เงินก็จะออกผิวออกดำๆหน่อยนะครับเมื่อผ่านกาลเวลาเนี่ยเงานะครับ เล่นกับแสงนะครับนี่นะครับ เนื้อนี่แตกเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับ นะ คราบที่ปกคลุมเนี่ยนะครับ องค์นี้ต้องพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่หน้ายักษ์นะครับเขาชอบเรียกกันนะครับมีซุ้มเรือนแก้ว อ่าเขาเรียกว่าซุ้มเรือนแก้วนะครับ ก็ยังพอเห็น บ้างนะครับ เนี่ยฮะ ยังพอเห็นบ้างนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับ อย่าลืมนะครับท่านที่ยังไม่ได้เข้าไปกดติดตามนะครับก็เข้าไปกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับผมหน่อยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับ คอมเมนต์นะครับด้านบวกที่ ให้กำลังใจนะครับในการนำเสนอวิธีการส่องพระแท้นะครับ ถ้าท่านพิจารณาแล้ว เห็นว่าเนื้อพระที่ท่านมีในครอบครองหรือว่าการดูการเล่นหาพระท่านเนี่ย ตรงกับแนวทางเราเราก็ยินดีกันด้วยนะครับผมท่านจะได้มี พระแท้ๆนะครับผมที่ ที่เป็นพระมรดกตกทอดนะครับ เอามาเก็บไว้ใช้งาน นะครับ ลองวางเรื่องพุทธพาณิชย์ลงก่อน นะครับ แล้วยึดเอาตามพุทธศิลป์เอาตามหลักการเปลี่ยนแปลงธรรมชาติแบบนี้นะครับเนี่ยพระเก่าเนี่ย พระเป็นร้อยปีเนี่ยไม่เรียบตึงนะฮะ เนื้อเก่าๆเนื้อเป็นเกล็ดกระดี่แบบนี้นะครับ แท้แน่นอนนะครับแท้ถึงยุคแน่นอน นะครับ สำหรับ พระชินราชใบเสมานะครับผม คือเป็นพระที่ ใช้เขาเรียกว่าพุทธศิลป์นะครับเป็นศิลปะแบบอู่ทองนะครับอู่ทองยุคต้น นะครับผมลักษณะพระเนี่ยจะประทับนั่งนะครับเนี่ยนะฮะ ลักษณะพระเนี่ยจะประทับนั่ง ปางมารวิชัยนะครับก็คือห้อยมือลงแบบนี้ นะครับแบบเนี้ย นะ ปางมารวิชัยนะครับผมอยู่บน บัวสองชั้นเนี่ยบัวคว่ำบัวหงายนี่คือลักษณะของพระพุทธชินราชนะครับประทับนั่ง บัวสองชั้นนะฮะบัวคว่ำบัวหงายนะครับ จำให้ดีนะครับพุทธศิลป์องค์พระ นะครับผม ประทับอยู่ในซุ้มเรือนแก้วเนี่ยแหละนี่แหละเขาเรียกว่าซุ้มเรือนแก้ว นะครับ เนี่ยเสาสองเสาเนี่ยอันนี้อาจจะผุไปหน่อย นะครับตามกาลเวลานะครับ เสานี้กับเสานี้นะครับผมเปลวรัศมีนะครับ เขาเรียกว่าประทับนั่งอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว นะครับผมลักษณะพระพักตร์เนี่ย เหมือนจะยิ้มยิ้มแต่ยิ้มแบบเครียดแบบเคร่งขรึมนะครับ แบบเคร่งๆหน่อยเนี่ยก้มหน้านิดนึงนะครับ มาแบบนี้ นะครับผม พิมพ์ใหญ่นะครับ แต่ว่าเราดูเนี่ย ดูแล้วมันเปี่ยมไปด้วย บารมี นะครับบารมี เม็ดพระศกนะครับก็คือเม็ดเม็ดผมเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะเป็นเส้นเป็นผมหวีนะครับ เป็นผมหวีคมชัดชัดเจนเลยนะครับองค์นี้นี่ฮะแบบเนี้ย เม็ดพระศกนะครับเรียกเม็ดเม็ดผมเนี่ย ลักษณะเป็นผมหวีไปด้านหลังนะครับ ผมหวีนะครับเม็ดพระศก นะครับเป็นเส้น ชัดๆนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระอู่ทอง นะครับอู่ทองยุคต้น นะครับผม เนี่ยนะฮะ โอเคนะครับผม ซึ่งพระชินราชนะครับผมพระชินราชใบเสมานะครับ ก็ถูกค้นพบมีอยู่สามพิมพ์นะครับ พิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็ก นะครับซึ่งทั้งสามพิมพ์เนี่ยก็จะมีพิมพ์ ฐานสูงฐานเตี้ยนะครับองค์เนี้ยเรียกว่าฐานเตี้ยนะครับ ถ้าฐานสูงก็จะมีเนื้อเกิน ต่อลงมาด้านล่างนะครับก็มีอยู่ในช่องส่องพระบ้านนะครับสำหรับพิมพ์กลางฐานสูงนะครับนอกจากนี้นะครับผม พระชินราชใบเสมาเนี่ยยังมีผู้พบเห็นเนื้อสำริดนะครับอ่าเนื้อสำริด มันจะเป็นเนื้อสำริดทอง นะครับ หรือว่าเนื้อดินเนื้อชินเขียวยังมีนะครับ เนื้อชินเขียวก็ยังมีนะครับ ผมแต่องค์นี้เป็นเนื้อชินเงินนะครับ เนื้อชินเขียวจะไม่ไม่ไม่เกิดเป็นเกล็ดกระดี่นะครับ เนื้อชินเขียวจะเป็นอีกแบบหนึ่ง มันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ ชินราชเนื้อชินเขียว นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อชินเงินนะครับ เป็นเกล็ดเป็นเกล็ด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 กระดี่นะครับ เนื้อออกดำนะครับ เนี่ยออกสนิมตีนกานะครับ มีการ แตกมีการระเบิดนะครับเขาเรียกว่าผิวพระเนี่ย จะออกเป็นสีนวลนวลดำดำ ดูนวลนวลดำดำนะครับ แบบเนี้ย เขาเรียกว่านวลนวลดำดำ มันไม่ดำมืดเลยมันออกนวลดำดำนะครับมันเป็นเอกลักษณ์ของ พระเนื้อแก่เงินนะครับเนี่ย เนื้อออกนวลนวลดำดำแบบนี้นะครับผม มีคราบประหลอดให้เห็นนะครับ คราบประหลอดก็คือคราบ คราบเกล็ดกระดี่นั่นแหละที่มันเป็นเงินเงินขาวๆอ่ะ เนี่ยนะครับ เนี่ยมีคราบประหลอดให้เห็น นะครับ เนี่ยมีคราบประหลอดให้เห็น นะครับผมแล้วก็อาจจะมีรอยแตกลานเนี่ยแบบเนี้ยแตกลานรอยระเบิดเนี่ย เนี่ยร่องรอยนะครับ รอยลานเนี่ย นะครับ แต่ผมแถมให้เนี่ยมีคราบ สนิมกุนะครับสนิมไข่ขาว นะครับเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่า คราบ สนิมไข่ขาวนะฮะจำไว้นะครับคราบสนิมไข่ขาว นะครับผม เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นลักษณะ เนื้อนะครับเนื้อพระ ลักษณะธรรมชาตินะครับที่ปรากฏบนองค์พระนะครับ เอามาทวนอีกครั้งนะครับ เมื่อท่านได้พระหรือว่ามีพระชินราชใบเสมาในครอบครองนะครับท่านเอามาแยกพิมพ์ก่อน พิมพ์ลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าพิมพ์พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ทีนี้ท่านมาดูความเก่าขององค์พระ เนี่ยดูพระมันเก่า พระเป็นร้อยปีแล้วมันไม่เรียบตึงหรอกนะครับ ดูพระให้เก่านะครับ ดูพระให้เก่าพระจะออกลักษณะสีถ้าแก่ชินเงินนะครับออก สีดำนะครับ ออกสีนวลๆดำๆนะครับลงกล้องดูรายละเอียดเนื้อนะครับ เนี่ย ตรงนี้คราบประหลอดนะครับ ขึ้นเป็นเกล็ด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 เป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับแล้วมีคราบไข่กุนะครับ มีคราบไข่นะครับเนี่ย เนี่ยคราบไข่ธรรมชาตินะฮะ ไม่มีใครไปทำนะฮะแบบนี้ ไม่มีใครทำได้นะครับ ไม่ใช่ไม่มีใครทำไม่มีใครทำได้ นะครับของเก๊งทำไม่ได้นะครับ นะฮะ ลายสังคติชัดเจนนะครับ เป็นรูปจำลองจากองค์พุทธชินราชนะครับผม เนี่ยคราบไข่เนี่ย เนี่ยคราบเกล็ดกระดี่เนี่ยเนื้อพระแตกเป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะฮะสำหรับ พระชินราชใบเสมาองค์นี้ครับผม นี่นะครับสำหรับ พุทธคุณนะครับของพระ ชินราชใบเสมา ทุกพิมพ์นะครับ ล้วนแล้วแต่พุทธคุณเนี่ย เป็นเลิศด้านเมตตามหานิยมนะครับแคล้วคลาด อำนาจบารมีนะครับเรียกว่า ครบเครื่อง พุทธคุณครอบจักรวาล นะครับ ก็อย่างที่ย้ำไปนะครับผมว่าแนวทางพิจารณาพระแท้นะครับก็คือ ท่านต้องหมั่นส่องให้บ่อยนะครับ หาคลิปพระแท้เนี่ยไว้เปรียบเทียบเปรียบเทียบเนื้อที่บ้านนะครับ ดูเนื้อเปรียบเทียบที่บ้าน นะครับถ้าท่านเปรียบเทียบเนื้อถ้าท่านมีโอกาสมีพระเก่าๆแล้วเทียบเนื้อเป็นเนี่ยท่านมาถูกทางนะครับต้องบอกอย่างนี้ ท่านมาถูกทางแล้วนะครับ แล้วก็มาเก็บเกี่ยวเอาความรู้จากช่องของเรานะครับเสริมเข้าไปอีก นะฮะ นี่นะครับ ดูเนื้อดูรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงในองค์พระ สำหรับ ชินราชใบเสมานะครับนี่นะครับ องค์นี้ต้องเรียกว่า กดพิมพ์ นะครับกดทรงพระได้ลึกมากเลยนะ เนี่ยรายละเอียดนะครับผม เส้นชายจีวรนะครับยังติดเลยครับเนี่ย เนี่ยนะครับ ชัดเจนนะครับองค์นี้ พระแท้นะครับ พระแท้ดูง่าย เนี่ยผิวแตกผิวระเบิดนะครับ ผมได้บอกว่าเนื้อชินเงินเนี่ยเนื้อเงินเนี่ยพระเนื้อเงินเนี่ย จะระเบิดนะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะร่องรอย ร่องรอยนะครับ ตามซอกนะครับก็จะมีคราบ คราบกุนะครับคราบไข่ขาว เนี่ยคราบไข่เป็นขาวๆเนี่ย เข้าไปจับไปปกนะครับเนี่ย เนี่ย นะครับนี่คือธรรมชาตินะฮะ แต่ว่าบริเวณผิวหนังองค์พระเนี่ย นะครับ เนี่ยฮะดูนะครับ ผิวสองชั้นนะครับ คราบปูก็หนา ปกคลุมเนื้อพระนะครับเนี่ยดูนะฮะ เพราะเป็นพระเก่านะครับเป็นพระมีอายุเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับ ก็ธรรมชาตินะครับการเปลี่ยนแปลงก็จะเยอะหน่อยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะ คราบ คราบไขคราบกุนะครับคราบไขเนี่ย จับแน่นเต็มเลยนะครับบริเวณที่ พระเกศองค์พระนะครับ นี่ฮะ ขอบด้านข้างพระนะครับ เนี่ย แบบเนี้ยเขาเรียกว่าพระแท้ดูง่ายนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากเลย พระแท้ดูง่ายตรงตามตำราด้วย นะครับ ก็หวังว่านะครับผม คลิปสั้นนะครับเรียกว่าคลิปคลิปสั้นละกันก็ไม่ได้ ลงดีเทลอะไรมากแต่ก็ ส่องตามเนี้ย ผมว่าท่านแยกพระ เก๊พระแท้พระโรงงานพระ พระกุ ออกได้แน่นอน นะครับ มันดูให้บ่อย มันส่องพระให้บ่อยๆ แล้วท่านจะสั่งสมประสบการณ์ความรู้ นะครับไปเรื่อยๆ ใครสงสัยอะไรยังไงนะครับก็ลงคอมเมนต์นะฮะ ก็ก็จะพยายามตอบทุกท่านที่คอมเมนต์เข้ามานะครับในด้านดีนะครับส่วนในด้านที่ไม่ดีแล้วอ่านแล้วมันรู้สึกบั่นทอนจิตใจในขออนุญาตลบทิ้งนะครับ ไม่ค่อยอยาก ให้ค่าให้ อ่าเขาเรียกว่าให้เวลากับคอมเมนต์ที่ไร้สาระเท่าไหร่ นะครับ เมื่อเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่องก็เป็นบุคคลที่มีคุณภาพแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันอยู่แล้วผมก็ ทางช่องก็เต็มที่กับการนำความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องเอามาลงให้นะครับเน้นพระแท้ไม่ใช่เน้นพระแท้เอาแต่พระแท้มาให้อย่างเดียว นะครับให้ท่านจำให้ท่านดูเนื้อพระแท้ดูลักษณะการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติของพระแท้นะครับเพื่อที่เวลาที่ท่านไปเล่นหาพระเนี่ยจะได้ไม่โดนหลอกนะครับจะได้ไม่โดนเขาหลอกนะฮะ นะครับก่อนจากกันนะครับเรามาส่องอีกครั้งหนึ่ง นะครับมาทบทวนการส่องพระแท้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับผมดูความเก่าองค์พระหยิบพระมาดูนะครับ เนี่ยดูพระเก่าไหมนะฮะ ดูพระเก่าดูความเก่าขององค์พระ นะครับผมส่องดูเนื้อนะครับ ลงกล้องส่องเนื้อเลยนะครับ เนื้อพระเก่าถึงยุคไหมนะครับ เนื้อพระเก่าไหมมีคราบผุคราบอะไรขึ้นเต็มเนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่าเก่าไหมเก่านะครับ แบบนี้นะเก่า นะครับ เนี่ยคราบผงคราบผุนี่เก่า นะครับผม นะฮะ เนี่ยนะครับ คราบไขนวลนะครับ เนี่ย คราบไขนวล นะครับ แล้วค่อยมาดูที่รายละเอียดพิมพ์ทรงองค์พระว่าชัดเจนคมชัดถูกต้องไหมแบบนี้เรียกว่าคมนะครับนะฮะ บริเวณแขนขององค์พระยังมี ข้อพระกำไลกับ ชายจีวรนะครับเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ตรงหัวเข่าก็เห็นเป็นปลายขานะครับ นี่ครับผมลักษณะรายละเอียดนะครับนิ้วมือนะครับผมชัดเจนเนื้อเหี่ยวย่นเก่าแก่ถึงยุคนะครับ แบบนี้พระแท้ แน่นอนดูไม่ยากนะครับผม นะฮะ ก็หวังว่านะครับผมคลิปการ วิธี ส่องพระชินราชใบเสมานะครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับท่านที่ครอบครองพระนะครับไม่ว่าจะเช่าหาหรือว่าตกทอดมาจากบรรพบุรุษหรือมีคนที่เคารพนับถือมอบให้นะครับผมท่านก็สามารถนำมาดูนำมาเทียบเคียงกันได้ นะครับ สำหรับวันนี้ครับผมก็ ต้องขออาราธนานะครับผมพุทธคุณของพระชินราชใบเสมานะครับ จง ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ ผู้ที่ติดตามรับชมช่องส่องพระบ้านตามตำรานะครับ ให้มีเมตตาให้มีอำนาจบารมี ให้มีความแคล้วคลาด นะครับผม สำหรับทางช่องนะครับ ก็ ขอเชิญชวนนะครับให้ แชร์คลิปวิดีโอของช่องออกไปสู่สังคมเป็นวงกว้างเยอะๆ เพื่อที่จะได้ คืนพระแท้กับวงการนะครับไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมนะครับสมเด็จปิลัน เบญจภาคีเนื้อดินเนื้อผงเนื้อดินอ่าเนื้อชินโทษทีครับเนื้อดินเนื้อชิน แล้วก็พระเครื่องกูยอดนิยมนะครับ พยายามจะคืนให้กับสังคม คืนพระแท้สังคม นะครับ สำหรับวันนี้ นะฮะ ก็คงต้อง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ